ช่วงที่ 2 ของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับทางธนาคารออมสินเขาเชิญชวนนะครับออมร้อยชิงร้อยล้านนะครับกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิตอลนะครับลุ้น โชครางวัลพิเศษนะครับสำหรับมูลค่ารวมเนี่ย100 ล้านบาทนะฮะแจกรางวัลพิเศษ 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 อันนี้ลุ้น 1 ล้านบาทจำนวน 30 รางวัลนะครับในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 แล้วก็ครั้งที่ 2 นี่โอ้โหรางวัลใหญ่เลยนะรางวัล 70 ล้านบาท 1 รางวัลนะครับในวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับพร้อมกับรางวัลที่ 1มูลค่า 10 ล้านบาททุกงวดนะครับ ฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย 20 สตางค์ต่อหน่วยนะครับหรือ 0.2% ต่อปีนะครับดอกเบี้ยและเงินรางวัลสำหรับบุคคลธรรมดาก็รับเต็มนะครับไม่เสียภาษีฝากเลยครับที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าที่แอป MyMo นะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะได้ที่ www.gsb.or.th หรือว่าที่ GSB Contact Center นะครับ 1115 เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนทางธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่า Exim Bank อันนี้เขานำโปรโมชั่นพิเศษนะครับไปร่วมงาน MOF Journey 150 ปีเส้นทางการคลังไทยนะครับ โอกาสก็คือนะ ในวันคล้ายวันสถาปนาของกระทรวงการคลังนั่นเองนะครบรอบ 150 ปีในระหว่างวันที่ 1นะถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 ที่ฮ3และฮ4ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ บูธหมายเลข 18 นะครับภายใต้แนวคิด 150 ปีแห่งความมั่นคง Exim ส่งเสริมความดีเพื่อความยั่งยืนนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะมีดังนี้นะเขาบอกดีที่1เนี่ยอันนี้ตอบแทนความดีให้กับลูกค้าที่ร่วมเติบโตมาอย่างดีกับ 31 ปีของ Exim จำนวน 310 รายนะครับด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 3.1% ต่อปีนะครับแล้วก็มอบของขวัญลูกค้ารายใหม่คิดค่าธรรมเนียมแรกเข้าเพียงแค่ 0.5% แล้วก็ต้องยื่นนะฮะขอสินเชื่อเนี่ยภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เท่านั้นนะครับ ส่วนดีที่ 2 ครับอันนี้สนับสนุนผู้ประกอบการในการทำความดีด้วยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับประกอบด้วยสินเชื่อ White Starter นะฮะอันนี้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 5.60% ต่อปีนะครับสินเชื่อ White Intermediate นะครับอันนี้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 4.75 ต่อปีนะครับแล้วก็สินเชื่อ White Advance นะครับอันนี้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.75% ต่อปีนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี Exim Export Clinic นะครับยังเปิดให้คำปรึกษาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งผู้นำเข้าและก็ผู้ส่งออกนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีแบบตอบโต้นะครับหรือว่า Reciprocal Tariff ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับส่วนคำถามของเรานะฮะวันนี้ทางธนาคารออมสินเนี่ยเขานำเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ150 วันเพื่อร่วมงานฉลอง150 ปีกระทรวงการคลังเปิดบัญชีขั้นต่ำนะกี่บาทนะฮะอันนี้ไปตอบคำถามได้นะครับใน Facebook Live นะครับวันนี้มอบ box set ไดอารี่จากทางธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับส่วนรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะเดี๋ยวเราจะไปคุยซะหน่อยช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะความผันผวนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วความไม่แน่นอนเกิดขึ้นบางทีมันอาจจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานด้วยนะจะต้องมีเงินรางรองนะสำหรับเตรียมความพร้อมรับมือกับเศรษฐกิจที่มันผันผวนแบบนี้เนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับ กรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังครับ
ครับผม เอาเรื่องของวางแผนเลยแล้วกัน <laughs> คือถ้าเราไปบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจสหรัฐมันเป็นแบบนี้อัตราไอการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ World Bank เพิ่งมีการปรับลดลงมาเนี่ยเหลือ 1.6 1.8 อะไรเนี่ยนะอันนี้คนเขารู้กันหมดแล้วครับคุณณัฐพงษ์แต่ว่าในสถานการณ์ที่มันผันผวนอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ยที่เราอยากรู้ก็คือว่าเฮ้ยมันมีความไม่แน่นอนสูงมันจะตกงานได้หรือว่ามันจะแบบถูกแบบอะไรล่ะให้ทำงานแบบรายชั่วโมงอ่ะนะโอทีไม่มีอย่างเงี้ยเราจะต้องเตรียมพร้อมตัวเราเองยังไงครับ
ครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าอยากจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก
อืม
กับปัจจัยภายในคือพวกปัจจัยภายนอกอย่างที่คุณณัฐพงษ์ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องสงครามเศรษฐกิจเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเรื่องของภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องภายนอกเราคุมอะไรไม่ได้เลย
อืม
แต่สิ่งที่เราจะคุมได้แน่นอนเนี่ยมันก็คือเรื่องของปัจจัยภายในตัวของเราเอง
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะชวนบอกว่าถ้าเราสนใจเรื่องของอย่างเงี้ยเรื่องตัวเราเองนะก็มาทบทวนดูบอกว่าเฮ้ยเราจะจัดการยังไงบ้างมันมี3แนวทาง
ครับ
นะครับ3แนวทางก็คือเรื่องของการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มเงินสำรอง
อืม
แนวทางแรกเนี่ยเพิ่มรายได้เนี่ยผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับลองถามตัวท่านเองดูก่อนครับว่าตอนนี้ของท่านเองนะรายได้มั่นคงหรือเปล่าเสี่ยงถูกลดไหมเสี่ยงถูกเลิกจ้างหรือเปล่าเพราะว่าบางธุรกิจก็ยังดีแต่บางธุรกิจก็แย่มากนะครับทีนี้เนี่ยท่านมีรายได้หลักอยู่ท่านมีรายได้รองหรือเปล่าเพราะถ้าท่านถามคำถามเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าท่านบอกว่าอุ๊ยแย่ละรายได้เราก็ไม่มั่นคง
อืม อืม
หรือรายได้รองเราก็ไม่มีเนี่ยมันก็ต้องถึงเวลาแล้วล่ะครับที่บอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราต้องมาเพิ่มช่องทางหารายได้ไหมวิธีการเพิ่มนะครับก็บอกว่าเราต้องใช้อะไรล่ะใช้ทักษะตัวเองนะใช้แรงงานหรือว่าใช้เวลาของตัวเราเองก่อนอย่าเพิ่งไปมองว่าแบบเฮ้ยเราเอาเงินไปลงทุนอะไรดีให้มันงอกเงยนะเวลาหารายได้เพิ่มนะครับคิดอย่างนี้ก่อนว่าทักษะแรงงานหรือเวลาของตัวเราเองหรือเป็นงานเสริมหลังเลิกงานก็ได้
อืม
งานฟรีแลนซ์งานรับออกแบบงานเขียนบทความงานตัดต่อวิดีโอนะครับหรือว่าถ้ามีความรู้เฉพาะด้านเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องสอนพิเศษออนไลน์คณิตศาสตร์สอนภาษาอังกฤษสอน programming แต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าจะขายของออนไลน์ดีไหม
อืม
ถ้าที่จะขายของออนไลน์เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปกู้เงินมาทำธุรกิจโดยไม่เข้าใจตลาดนะครับเพราะจะทำให้เสียเงินมากกว่าเดิมในช่วงนี้ต้องอาศัยเรื่องความชอบต้นทุนแรงงานของตัวเองก่อนงานฝีมืองานเบเกอรี่เนี่ยอาศัยต้นทุนของตัวเองเป็นหลักเทคนิคที่สำคัญนะครับในการเพิ่มรายได้เนี่ยก็ดูว่าไอ้ทักษะที่ตลาดเป็นที่ต้องการเราฝึกฝนให้เชี่ยวชาญก่อน
อืม
เวลาเริ่มก็เริ่มจากเล็กๆนะครับแล้วค่อยขยายขึ้น แนวทางที่2นะครับพอเราเพิ่มรายได้แล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องของลดรายจ่าย
ครับ
ผมไปลองอ่านคอมเมนต์หลายๆอันที่สมาคมเราไปโพสต์ตามที่ต่างๆว่าช่วงนี้นะต้องลดรายจ่ายฟุ่มเฟือยโอ้ก็มีคนเข้ามาช่วยกันถล่มเลยนะครับบอกว่า
ใช่มันจะลดยังไงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว
ตอนนี้ประหยัดจนไม่มี ใช่ใช่โอ้คอมเมนต์นี่ยาวเหยียดเลยครับมันไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องมาแนะนำแต่ลองสำรวจดูก่อนครับว่า
เออ
เรามีรายจ่ายที่มันแอบแฝงอยู่บ้างหรือเปล่า
อะไรจะให้ไปจากขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานจะให้ขึ้นรถเมล์ไปทำงานหรือไงลดรายจ่ายแบบเนี้ยเหรอโอ้ยเหนื่อยไม่เอา
เนี่ย คอมเมนต์นี่มีเยอะเลยนะครับแต่อย่างนี้แหละครับเคล็ดลับที่จะเห็นผลได้จริงเนี่ยผมอยากชวนทุกท่านก่อนว่าลองจดบันทึกดูเราจะได้เห็นตัวเลขว่าอะไรควรลดอะไรไม่ควรลดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเรามีรูรั่วทางการเงินที่แตกต่างกัน
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเขาทานอาหารนอกบ้านทุกสัปดาห์เลย
อ่า
ชาบูหมูกระทะหรือว่าสั่งมาทั้งที่ทำเองได้ก็ลองเปลี่ยนครับลองเปลี่ยนดูว่าเว้นสัปดาห์ว่าบางอันไปกินข้าวนอกบ้านบางอันทำเองแต่ไม่ได้บอกว่าทุกท่านเป็นอย่างนี้เนาะบางท่านอาจจะบอกว่าท่านมีค่าโทรศัพท์แพ็กเกจราคาแพง
ครับ
ก็อาจจะเปลี่ยนบางคนมีสมาชิกมีอะไรสมัครสมาชิกฟิตเนสพวกดูหนังดูอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็ลองค่อยๆเข้ามาจดบันทึกเสร็จแล้วก็มาตั้งงบประมาณรายเดือนนะครับจำกัดแต่ละหมวดว่าค่าอาหารเราจะเป็นเท่าไหร่ค่าบันเทิงเราจะเป็นเท่าไหร่ขอให้คิดอย่างนี้นะครับบอกว่าไอ้การลดรายจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่การอดนะมันไม่ใช่การตัดแต่ว่ามันต้องเป็นการเลือกอย่างฉลาดว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นและอะไรที่เราพอที่จะปรับลดได้แต่การที่เราจะมาเลือกได้อะจะต้องมีเรื่องของการจดบันทึกมาให้ดูเราจะได้เห็นตัวเลขจริงๆว่าเป็นยังไงแล้วรู้ว่ารูรั่วของเราอยู่ที่ตรงไหนอันนี้ต้องฝาก
เออ อ่า อ๋อ ไม่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาคิดอย่างนี้ฮะเอาผมเลยก็ได้ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกเอาผมดีกว่าเป็นตัวอย่างนะมันจะได้ง่าย
ครับ ครับ
อันเนี้ยอะไรผมดูเนี่ยเอาออนสตรีมมิ่งออนไลน์อย่างเงี้ยดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นสองสามเจ้านะ เจ้าหนึ่งก็400กว่าบาทเองต่อเดือนมันไม่ได้แพงนี่419บาทอีกเจ้าหนึ่ง300กว่าบาทเองอีกอันหนึ่งอยากจะดูหนังจีนนะ100กว่าบาทเนี่ยก็สมัครไปพร้อมๆกับไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันเป็นเครือข่ายเนี่ย มันไม่ได้แพงไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย
ครับ ค่ะ ครับพอรวมแล้วก็ประมาณ1,000ต่อเดือนใช่ไหมครับ400 300กว่าพอรวมกันเนี่ยคุณณัฐพงศ์พอมันเป็นพันต่อเดือนเนี่ยทีนี้นะครับเราต้องมาชั่งน้ำหนักพอเราเห็นรายจ่ายเราชัดเจนเนี่ยเราชั่งน้ำหนักได้แล้วว่าไอ้สถานการณ์ตอนนี้เราอยากจะยังไงกันแน่ระหว่างมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนิดนึง
เออ อืม
หรือเราอยากจะยังบอกว่ายังอยากจะบันเทิงต่อไปถ้าเราไปวิเคราะห์ดูบอกว่าอุ้ยตัวเราเองเนี่ยรายได้เรายังมั่นคงอยู่นะเราคงไม่กระเทือนไอ้อย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นไรไปหารายได้เพิ่มได้แต่ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยรายได้ท่านก็ไม่ค่อยมั่นคงนะ จะไปหารายได้เสริมก็ยังยากอยู่ในตอนนี้
อืม
ทางเลือกที่เราเหลืออยู่ก็คือเรื่องของบอกว่าถ้าเรามีสตรีมมิ่งสัก3เจ้าเราลดลงสัก2เดือน3เดือนเหลือสักเจ้าเดียว2เจ้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น
อืมอืม
อันนี้แหละครับที่อยากจะให้ไปลองดูแล้วที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าท่านดูตัวเองได้ท่านจะประเมินตัวเองได้ว่าโอเคทางลดรายจ่ายท่านนี้ท่านบอกว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะดูหนังสำคัญมากนะเพราะว่าชีวิตทุกวันนี้มันเครียดนะฟังแต่ข่าวฟังแต่อะไรถ้าไม่ได้ดูหนังเนี่ย
อา
มันคลายเครียดไม่ได้ทางนั้นก็อย่าไปทำครับไปลองดูรายจ่ายรายการอื่นๆถ้าเรามีจดไว้เนี่ยครบถ้วนเนี่ยท่านก็สามารถที่จะไปลงรายละเอียดแล้วก็ไปปรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเหมาะสมกับตัวเราเองได้ครับ
โอ้แต่คัมภีร์ของนักวางแผนทางการเงินทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะครับ ให้ไปจดรายละเอียดทั้งรายรับรายจ่ายหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับเพราะว่ารูรั่วทางการเงินของเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันและบางทีเนี่ยถามเลยนะครับสมมติผมถามว่าช่วยลดรายจ่ายหน่อยสิทุกคนจะตอบเลยนะครับบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้ที่ใช้อะมันจำเป็น
อืม
ถ้ามันไม่จำเป็นอะมันไม่ได้ใช้หรอก
อาถูกต้อง
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านไม่เคยส่องกระจกดูตัวเองจริงๆท่านไม่เคยเห็นรายจ่ายของตัวเองจริงๆว่าเอ๊ะจริงๆแล้วว่ามันมีอะไรบ้างบางคนนะครับไปจดดูเนี่ยก็จะไปเจอว่าแบบว่าโอ้เราเองนะ
อืม
ผมเคยสอนหนังสืออย่างเงี้ยนะครับเขาไปจดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากใช้อยู่ที่ที่อยู่อาศัยที่แพงสักนิดนึงใกล้ใกล้ที่ทำงานใกล้มหาวิทยาลัย
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องเปลืองค่ารถก็ยอมมาอยู่แบบว่าค่าเช่าแพงหน่อย
ครับ
แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยพอไปจดค่ารถจริงๆเฮ้ยทำไมค่ารถเราก็เยอะจังเลยอ่ะ
เออ
กลายเป็นว่า
ทั้งๆที่เช่าแพงและเลือกมาใกล้แล้วด้วยนะ <chuckles>
ใช่กลายเป็นว่าเราตื่นสายครับพอไปทำงานไม่ทันไปเรียนไม่ทันแทนที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นรถเมล์เดี๋ยวจะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำหรือว่ากลับดึกอย่างเงี้ยบอกว่าโอ๊ยรถไม่มีละก็ต้องขึ้นแท็กซี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่บอกว่าบางทีแผนสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
อา ครับ
ถ้าท่านมีรายละเอียดท่านก็จะสามารถที่ทำได้นะครับ
เออๆ
แนวทางที่3เนี่ยก็คือเรื่องของเงินสำรองยามฉุกเฉินและถ้าเรามีเรื่องรายได้มีเรื่องรายจ่ายนะครับก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเขาบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่แน่นอนเนี่ยคือท่านต้องมีเงินสำรองยามฉุกเฉิน
ครับ อา
เพราะมันเป็นด่านป้องกันไม่ให้ท่านตกเข้าไปในวงจรของหนี้สิน
อื ม
ทุกครั้งที่เราไปในวงจรของหนี้สินบางทีเราคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของการฟุ่มเฟือยแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ไม่ใช่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของการที่มันเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินไม่คาดฝันเนี่ยตกงานเจ็บป่วยรายได้หายกระทันหัน พอรายได้พวกนี้หายกระทันหันหรือมีรายจ่ายก้อนใหญ่โผล่ขึ้นมาเราไม่มีเงินสำรองยามฉุกเฉินเนี่ยมันก็เลยตกไปในวงจรของหนี้สิน
อืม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 
นะครับ ปรากฏพื้นฐานเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีประมาณ 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนอันนี้คนก็เข้าไปด่ากันมากเลยนะครับบอกว่าก็มันไม่เหลือเก็บแล้วมันจะทำยังไง
ครับ เงินชนเดือนชนเดือนนี่กูก็ไม่ไหวแล้วโอ้โทษนะจ๊ะ
อันนี้เนี่ย ใช่ใช่ใช่ครับทีนี้เนี่ยวิกฤตรอบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดนะครับวิกฤตรอบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่กำลังจะเกิดเราผ่านต้มยำกุ้งน้ำท่วมใหญ่โควิดอะไรอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญก็คือบอกว่าคนที่เตรียมตัวไว้ล่วงหน้ามักจะรอดได้ดีกว่าเสมออันนี้ต้องฝากไว้นะครับถ้าท่านบอกว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับพยายามอย่างเต็มที่ก่อนท่านเพิ่มรายได้
ครับ
ท่านปรับลดรายจ่ายมากน้อยไม่เป็นไรนะครับเพิ่มขึ้นได้มากไม่เป็นไรมากน้อยไม่เป็นไรปรับลดมากน้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้เริ่มทยอยแบ่งเป็นส่วนเงินสำรองไว้จะเริ่มต้นเดือนละไม่กี่ร้อยบาทค่อยๆไปค่อยๆไปบอกว่าโหมันไม่ถึงหรอก3เดือน6เดือนจะมีอย่างน้อยเดือนหนึ่ง2เดือนค่อยๆเริ่มยังไงต้องเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้นะครับในช่วงที่มันมีความผันผวนเนี่ยประเทศไทยผ่านวิกฤตมาหลายรอบนะครับก็คนที่เตรียมตัวล่วงหน้ามักรอดได้ดีกว่าเสมอและที่สำคัญอยากฝากไว้นะครับท่านมีความรู้เนาะท่านรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยรู้อะไรก็ไม่สู้นะครับรู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักบริหารเงินของตัวท่านเองให้ดีเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มเงินสำรองเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่าให้ปัญหามันมาถึงก่อนแล้วค่อยเตรียมไม่งั้นเราทำไม่ทันครับ
ครับ ครับผม สั้นๆเลยฮะนาทีสุดท้ายครับ6เดือนกับ12เดือนอันนี้ถูกใช่ไหมฮะ
ครับ6 เดือนกับ 12เดือนเนี่ยถ้าเป็นไปได้เพียงแต่ว่าท่านต้องลองคิดดูก่อนนะว่าท่านจะมากหรือน้อยจริงๆแต่ละคนแตกต่างกันถ้าท่านรายได้ท่านมั่นคง
ถ้าเป็นไปได้
รายจ่ายท่านไม่ได้มากเท่าไหร่ท่านไม่ได้เป็นหลักแหล่งที่พึ่งรายได้หลักของครอบครัวท่านอาจจะมาข้างน้อยก็ได้3เดือนก็ได้6เดือนก็ได้
อ่า อ่า
แต่ถ้าท่านบอกว่าโอ้ยตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนหารายได้หลักเลยของครอบครัวรายได้ท่านก็ไม่ค่อยมั่นคงสินทรัพย์อื่นท่านก็ไม่ค่อยมีถ้าอย่างเงี้ยในช่วงวิกฤตแบบเนี้ยท่านควรจะค่อยๆเพิ่มมันขึ้นเพิ่มจาก3เพิ่มเป็น6เพิ่มเป็น12เดือนถ้าทำได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ว่าแต่ละคนแตกต่างกันขอให้ท่านพิจารณาอย่างนี้นะครับถ้าท่านรายได้มั่นคงท่านมาทางน้อยได้ถ้าท่านมีสินทรัพย์อื่นท่านมาทางน้อยได้ถ้าท่านไม่ได้เป็นผู้หารายได้หลักท่านมาทางน้อยได้แต่ถ้าท่านบอกว่าโอ้รายได้ท่านก็ไม่มั่นคงท่านเป็นคนหารายได้หลักด้วยสินทรัพย์อื่นท่านก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยท่านต้องค่อยๆเก็บออมแล้วเพิ่มเงินสำรองยามฉุกเฉินขึ้นไปครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐพงษ์มากนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการของสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับก็มาบอกเรานะมาเตือนเรานะครับส่วน ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินเจอกันอีกทีก็คือสัปดาห์หน้านะวันพฤหัสนะครับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมณัฐพงษ์เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านลาไปก่อนสวัสดีครับ
หลัง Green Barrier ของรฟมมีอะไร มี